ชวนชาววังหินมา hang out กันที่ Plazalagoon รวมร้านอาหาร สตรีทฟู้ดร้านอร่อยไว้มากมาย เครปป้าเฉยสาขา original อยู่ที่นี่ โดดเด่นทั้งไส้คาวและไส้หวาน มีที่ให้นั่งรอสบายๆ ไม่ต้องยืนต่อคิวนาน ที่ Plazalagoon มีกิจกรรมมากมาย มาทำได้ทั้งครอบครัว พาลูกๆมาออกกำลังกาย หรือมาเรียนว่ายน้ำในสระว่ายน้ำระบบเกลือที่ Family Club ได้เลย ออกกำลังกายเสร็จก็มาเล่นกันต่อที่เพลรี่แลนด์คาเฟ่พรีเมียมสำหรับน้องๆ หนูๆ ที่จัดเต็มกับของเล่นเสริมพัฒนาการ และขนมอร่อยๆ แถมด้านหน้ายังมีศูนย์รถมอเตอร์ไซค์แลมเบตต้าสำหรับคนชอบแต่งรถด้วยนะ ของอร่อยกับกิจกรรมยังไม่หมด ใครที่เป็นนักล่าตุ๊กตาต้องมาที่นี่เลย มีให้คีบเยอะมาก ที่ Plazalagoon เป็น pet friendly ด้วยนะ พาสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวได้ หรือถ้าใครหิวดึกๆ ด้านหน้ามีซูเปอร์มาร์เก็ตแม็กซ์แวลูเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องกลัวหิว Plazalagoon อยู่ระหว่างซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบแปด กับ ห้าสิบ เข้าออกได้หลายเส้นทาง มีโซน hang out สำหรับทุกเพศทุกวัย ตอนเย็นๆ มีโซนนั่งดื่มชิลๆริมน้ำ บรรยากาศดี มีที่จอดรถมากกว่า สามร้อย คัน จะมากับเพื่อนหรือครอบครัว ก็ enjoy ได้ที่ Plazalagoon